ลงพื้นที่ไปดูที่อุบลราชธานีกันหน่อย มีชาวบ้าน สาม อำเภอด้วยกันนะคะ ประกอบไปด้วยเขมราช นาตาล แล้วก็โพไซค่ะ เขาไปรวมตัวกันนะคะถือป้ายกันเลยนะ
อืม
ชาวบ้านรอคำตอบ
ครับ
เราแค่ต้องการความโปร่งใส แล้วก็ยังมีป้ายอีกหลายป้ายเลยที่นำมาเพื่อสะท้อน ความคิดของชาวบ้าน
อืม
ว่าความโปร่งใสมันมีจริงหรือเปล่านะคะ นี่เขามารวมตัวกันหน้าที่ว่าการอำเภอเขมราชค่ะ ถือป้ายไวนิลเรียกร้องจากกกตเขตหก เนื่องจากว่าผ่านพ้นการเลือกตั้งเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้ว แต่ผลการนับคะแนนเขตหก ยังไม่ได้ถูกนำมาติดให้ชาวบ้านได้เห็น ทีนี้เมื่อสอบถามไปยังเจ้าหน้าที่กลับได้รับคำตอบว่ายังรวบรวมไม่เสร็จค่ะ เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะ
ครับ
เขตอื่นเขารู้กันหมดแล้วอะค่ะ
ใช่
ทั้งที่ใบลงคะแนนถูกส่งไปที่กกตจังหวัดบางส่วน ชาวบ้านเขาก็เลยสงสัยไงคะ แล้วก็ไม่พอใจว่าทำไมมันถึงช้าขนาดนี้ เอาไปฟังเสียงชาวบ้านรวมถึงคนที่เขามาชุมนุมกันวันนี้กันหน่อยนะคะ
ไม่ติดป้ายให้เรารู้ว่าคะแนนนับได้เท่าไหร่ แต่เขาให้บอกเราดูในออนไลน์ซึ่งตาสีตาสาซึ่งดิฉันเป็นประชาชนตาดำๆบางคนไม่มีโทรศัพท์ติดประกาศนะคะที่ในในที่ว่าการอำเภอ ไม่มีค่ะ นะคะแต่คุณขนหีบบัตรไปทำไมวันนี้ไปสองคันแต่คันหนึ่งยังไม่ถึงแล้วก็กลับมาอีกคันวันนี้เราต้องการความโปร่งใสจากอำเภอเขมราชจังหวัดอุบลราชธานีนะคะถ้าวันนี้ไม่ได้คำตอบ จากท่านผู้มีอำนาจ พรุ่งนี้เราจะยกพลขึ้นไปเรียกร้อง นะคะที่จังหวัดอุบลราชธานีใช่ไม่ใช่ ใช่ไม่ใช่ เนี่ยค่ะสิทธิ์
คือดูจากความต้องการของประชาชนในแต่ละพื้นที่เนี่ยแน่นอนว่าเขาก็ต้องการรู้แค่ว่าคะแนนที่เพิ่งจะเข้าคูหากากันไปเนี่ย
ค่ะ
ออกมาเป็นเท่าไหร่กันแน่คืออยากรู้แค่นั้นแต่ว่าไม่ได้คำตอบก็เลยต้องปักหลักนานแบบนี้ด้านเจ้าหน้าที่กกตเขตรายหนึ่งครับชี้แจงกับนักข่าวบอกว่าการนับคะแนนสามอำเภอของเขตหกนับเสร็จแล้วตั้งแต่เมื่อเวลาตีสามของวันที่เก้ากุมภาพันธ์และผลคะแนนทางหน่วยเนี่ยก็นำเข้าระบบกกตกลางไปแล้วทีนี้เมื่อชาวบ้านมาสอบถามคะแนนรวมของแต่ละอำเภอเขตก็จะต้องดึงข้อมูลจากระบบกกตกลางให้ดูแต่ให้เหตุผลแบบนี้ ระบบรวมคะแนนของกกตกลางล่มดึงคะแนนไม่ได้ทำให้หากจะดูคะแนนทั้งหมดต้องนำข้อมูลดิบจากสามอำเภอมารวมกันด้วยมือเพื่อเตรียมประกาศในวันนี้เพราะฉะนั้นต้องใช้เวลาในการรวบรวมและก็ย้ำบอกว่าหากประชาชนต้องการจะทราบคะแนนเนี่ยสามารถยื่นเรื่องขอคัดคะแนนจากกกตจังหวัดได้เพราะว่าเป็นอำนาจของกกตจังหวัดโดยตรงกกตเขตไม่มีอำนาจในการอนุญาตขณะที่ในวันนี้กกตแต่ละอำเภอครับได้นัดมาพูดคุยและชี้แจงกับประชาชน
อืม อืม ค่ะ คือในเว็บไซต์เนี่ยตอนนี้ที่นำมาเป็นอันดับหนึ่งจะเป็นพรรคเพื่อไทยนะคะอันดับสองจะเป็นพรรคไทยรวมพลัง
ครับ
แต่ว่าดูแล้วเนี่ยคะแนนห่างกันเพียงแค่ พันคะแนนอ่ะคุณผู้ชมคะ
คือมันไม่เยอะ
ชาวบ้านเขาก็เลยอยากรู้ไง
อ่า
ว่าเอ๊ะมันมันห่างกันนิดเดียวจริงๆหรือเปล่าแล้วจากการรวมคะแนนเนี่ยมันมีความโปร่งใสยังไงบ้างนะคะแล้วมันจะมีกรณีที่มีบัตรเขย่งด้วย
อืม
คือเอาง่ายๆว่าจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์เนี่ยมีประมาณหนึ่งแต่ว่าทำไมจำนวนบัตรรวมทั้งหมด
ครับ
มันไม่ตรงกันนะคะ
มันมากกว่าใช่ไหม
มันมากกว่าจำนวนชาวบ้านที่มาใช้สิทธิ์นะคะปรากฏว่าเบื้องต้นมีการชี้แจงจากผอ.กกต.จังหวัดอุบลราชธานีก็ยืนยันว่าคือที่ตอนแรกเนี่ยจำนวนมันไม่ตรงกันเพราะว่าลืมเอาจำนวนผู้เลือกตั้งนอกเขตรวมถึงนอกราชอาณาจักรมารวมด้วย
อ๋อลืม
อ่าเพราะว่าเขาต้องเอาผลการเลือกตั้งนอกเขตกับนอกราชอาณาจักรมานับรวมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตอนแรกก็ไม่ได้เอามารวมตอนหลังพอรู้ตัวเนี่ยเอ้ยว่าเราลืมเอาตัวเลขนี้มารวมนะพอเอามารวมปุ๊บมันก็เลยกลายเป็นว่าตัวเลขมันถึงจะเปลี่ยนแปลงไง
อืม
ชาวบ้านเขาก็เลยเคลือบแคลงสงสัยนั่นแหละค่ะก็มีการชี้แจงแต่ว่าใดๆก็แล้วแต่ชาวบ้านอยากให้นับคะแนนใหม่
ครับ
ขอความชัดเจนด้วยนะคะจากอุบลราชธานีเราไปที่มหาสารคามวุ่นวายไม่แพ้กันค่ะนิสิตนักศึกษารวมถึงชาวบ้านมารวมตัวกันที่หน้าอาคารกองกิจการนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามมารอฟังคำชี้แจงจากกกต.แล้วก็เรียกร้องเหมือนกันบอกว่าขอให้นับคะแนนใหม่ได้ไหมเหตุเพราะว่าบอร์ดประกาศผลการนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการที่ตั้งอยู่นะคะปรากฏว่ามีการนำไวนิลสีขาวมาปิดทับคะแนนเดิมที่ใช้ปากกาเขียนค่ะคุณผู้ชม
อืม
อ่ะเอาพูดง่ายๆมันเหมือนมีการแก้ไขตัวเลขอะ
ครับ
อย่างผู้สมัครหมายเลขหกนายฤทธิรงค์ภูมิสวัสดิ์พรรคภูมิใจไทยเดิมที่เขียนไว้ สองพันเก้าร้อยสามสิบ คะแนนแต่ว่าไวนิลที่เอามาปิดทับคือมันเหมือนถ้าเราใช้กระดาษใช่ไหม
ครับ
เอาลิควิดมาทาอ่าเนี่ยคุณผู้ชมแต่ว่าเนี่ย
อ๋อ อันนี้ใช่ไหม
อ่าเนี่ยมันเป็นไวนิลเอามาปิดแบบนี้
เฮ้ย มันก็แปลกนะ
ใช่คะแนนเดิมมันอยู่ข้างในถูกไหมคะ
ครับ
จากเดิมนะคะ สองพันเก้าร้อยสามสิบ คะแนนแต่ไวนิลปิดทับเป็น สามพันเจ็ดสิบแปด คะแนนปรากฏว่าเอ้ามันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นหนึ่งร้อยสี่สิบแปด
เพิ่มขึ้นมานี่
คะแนน
อืม
แล้วยังมีคะแนนของผู้สมัครหมายเลขห้านายชเวงศักดิ์พลลาภค่ะจากพรรคประชาธิปัตย์เดิมทีเนี่ย หนึ่งพันสองร้อย คะแนนคือมันไม่ใช่ว่าปิดแบบติดกาวหนาแน่นนะ
คือดึงออกก็เห็นน่ะ
<laughs> มันแค่แบบพลิกดูอ่ะมันก็เห็นเลยว่าคะแนนเดิมเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
ครับ
ส่วนผู้สมัครประชาธิปัตย์คะแนนลดลงนะคะจากเดิม หนึ่งพันสองร้อย ลดเหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คะแนน
เออ แล้วนอกจากนี้นะครับ ยังมีการตั้งข้อสังเกตว่าการนับคะแนนเนี่ยประชาชนเข้าไปดูขั้นตอนการนับไม่ได้ แต่เห็นตอนที่คะแนนออกมาแล้วปกติเนี่ยในแต่ละคูหาเราจะเห็นภาพกันแล้วก็คุ้นชินก็คือว่าเจ้าหน้าที่เขาจะชูบัตรใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็มีการขีดให้ดูเลยว่า
ใช่
ผู้สมัครคนไหนจากพรรคไหนได้คะแนนเท่าไหร่ก็จะลุ้นไปพร้อมกันแต่ว่าที่นี่ครับไม่เห็นคือเห็นตอนที่คะแนนมาเสร็จสิ้นแล้วนะครับแล้วก็เขียนตัวเลขที่บอร์ดประชาชนก็เลยมองว่าเป็นกระบวนการที่ขาดความโปร่งใสนะแบบนี้
อืม แล้วก็ไม่รู้ว่านับผิดนับถูกด้วยหรือเปล่าเพราะว่าเขตอื่นที่เห็นมีปัญหาที่ว่าหนึ่งช่องจริงๆมันต้องมีห้าคะแนน
ครับ ใช่
ได้ห้าคะแนนครบปุ๊บต้องวงกลมแล้วก็ไปช่องใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่
แต่เหมือนมีมีการขีดไปแบบเป็นสิบคะแนนเลยในช่องเดียวอ่ะ
เออบางที่ก็บัตรที่เขาบอกว่าเป็นบัตรดีเจ้าหน้าที่มองว่าเป็นบัตรเสียจนต้องมีคนเข้าไปทักท้วงก็มีหลายที่นะ
ค่ะ อ่านั่นน่ะสิก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะการที่ไม่ได้นับให้ชาวบ้านดูจู่ๆเอาคะแนนออกมาแบบนี้เลยมันมีความโปร่งใสยุติธรรมมากน้อยแค่ไหนนะคะโดยทางผอ.กกต.มหาสารคามเรือเอกไตรสอนผาสุขค่ะต้องออกมาชี้แจงบอกว่าที่ต้องแก้คะแนนเพราะว่ามีการรวมผิดแต่ถ้าเกิดประชาชนต้องการนับคะแนนใหม่อันนี้เนี่ยยังเป็นอำนาจของกกต.กลางนะคะประชุมไปตั้งแต่กี่โมงนะสิบโมงอ่าสิบโมงนะคะตอนนี้ยังไม่มีคำตอบออกมาดังนั้นเพื่อเป็นไปตามขั้นตอนและเงื่อนไขตามกฎหมายก็ต้องให้กกต.กลางเป็นผู้สั่งการมาทำให้ตอนนี้บรรยากาศที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งที่มหาสารคามก็มีกลุ่มนิสิตนักศึกษามาเฝ้ารอค่ะว่าจะนับใหม่ไหม
ตอนเช้าแล้วอะหลายชั่วโมงแล้ว อืม
มารอทั้งบริเวณด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังอาคารเพื่อรอฟังความคืบหน้าของเรื่องนี้ด้วย
ใช่ครับคือถ้าเกิดกกต.กลางออกมาบอกว่าเดี๋ยวต้องรอการชี้แจงจากกกต.แต่ละหน่วยเป็นลายลักษณ์อักษรมันก็จะยิ่งนานกว่าเดิมนะ
ค่ะ ใช่อ่ะแล้วที่ชลบุรียังไงอะ
เออ
บางคนยังไม่ได้กลับบ้านเลย
ครับ
รองผอ.ก็ยังไม่ได้กลับเลย
เดี๋ยวรอติดตามเรื่องนี้กันคุณผู้ชมครับหลายคนเนี่ยเห็นความวุ่นวายในแต่ละหน่วยแบบนี้แน่นอนว่าก็มองข้ามช็อตไปว่าแล้วการจับมือกันของแต่ละพรรคเพื่อจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ